คนวันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำข้าวอบงาค่ะทุกคนใช้ในการห่อขนมข้าวต้มเพื่อที่จะใช้ในการทำบุญข้าวสากในวันพรุ่งนี้วันพระนะคะเราก็จะไปทำบุญอยู่วัดแต่มื้อนี้เราจะมาทำพิธีการเตรียมวัตถุดิบเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะทำการห่อขนมข้าวต้มวันนี้หนูแหม่มจะทำเป็นเมนูข้าวอบงาใส่กล้วยนะคะทุกคนเรามาดูวิธีการทำแล้วค่ะพี่น้องหนูแหม่มจะเตรียมเฮ็ดขนมเด้อจ้ามื้อนี้จะเฮ็ดขนมแต่ว่าเฮาสิมาอัน เตรียมวัตถุดิบของเฮาไว้ก่อนก็คืออันดับแรกคือเฮานึ่งข้าวเหนียวไว้ก่อนนะคะนี่ข้าวเหนียวยังร้อนๆเลยหนูแหม่มจะเอามาบ่มใส่กับน้ำกะทินะคะเดี๋ยวเอาข้าวลงก่อนเนาะอันดับแรกคือ จะต้องเอาข้าวมา อ่าบ่มใส่กับน้ำกะทิเพื่อให้มัน อิ่มน้ำให้มันฉ่ำน้ำน้ำกะทินะคะเวลาเราไปห่อขนมนะคะมื้อนี้จะเฮ็ดเป็นเมนูอ่าข้าวต้มนะคะข้าวต้ม อบ อ่างาดำนะคะข้าวต้มอบงาดำเราสิมาบ่มกะทิบ่มอ่าใส่กับงาดำของเรานะคะเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนึ่งข้าวมาได้เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะเอากะทิเนี่ยค่ะใส่ไปเลย ใส่กะทิเพื่อให้มันฉ่ำน้ำนะคะ ใส่กะทิเพื่อให้มันฉ่ำน้ำบัดตานี้ยามแลงเราจั่งค่อยสิมา ทำการห่อนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮ็ดให้มันเป็นเหมือนข้าวเหนียวมูนอะ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาไปห่อเป็นขนมค่ะ ทุกคนเคยกินบ่ <laughs> เคยกินบ่อันนี้เป็นขนมเอ่อ ขนมเพื่อที่จะห่อไปทำบุญข้าวสากมื้ออื่นนะคะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลย ใส่น้ำตาลด้วยเล็กน้อย ใครมีน้ำตาลทรายใส่น้ำตาลทรายใครมีน้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลปี๊บหนูแหม่มจะใส่น้ำตาลทรายนะคะทุกคน หนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนสี่ช้อนแล้วก็ห้าช้อนแล้วก็หกช้อนค่ะ เพื่อให้มันมีความหวาน แต่ในข้าวเหนียวมันก็มีความหวานอยู่แล้วค่ะข้าวเหนียวก็มีความหวานแต่ว่าถ้าจะเพิ่ม ให้มันหวานกว่าหลังจากนั้นเราก็จะมาโรยงาค่ะอันนี้คืองาคั่วแล้วนะคะ โรยงาเลยค่ะ โรยงาเยอะๆเลย เมนูวันนี้ก็คือ ขนม ห่อหมกใส่งาแล้วก็ใส่กล้วยนะคะแต่กล้วยเราจะมาตัดตอนที่เราจะมาทำการห่อค่ะแต่ว่าตอนนี้เราจะทำการอบข้าวใส่งาใส่กะทิไว้ก่อนนะคะเพื่อให้มัน ฉ่ำน้ำให้มันอิ่มน้ำให้ข้าวให้เม็ดข้าวน่ะมันอิ่ม น้ำกะทินะคะ แล้วเราก็จะเอาเกลือใส่เล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ใส่แค่พอเพิ่มความมัน เพิ่มความมันนะคะ ให้กับข้าวของเรานะคะ มันจะได้บ่หวานเลี่ยนจนเกินไปให้มันมีความมันนิดหน่อย นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมา อบข้าวเราไว้ประมาณสองชั่วโมงเป็นอย่างต่ำมันก็จะฉ่ำน้ำใช่ไหมยามถึงเวลาเราห่อจั่งซี้มันก็จะเหนียวเกาะตัวดี หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปนึ่งก็เป็นการเสร็จค่ะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ ข้าวอบงาค่ะ ข้าวอบงาใส่กล้วย แบบอร่อยอร่อยบ่ได้เก็บกากมันไหม หวาน ข้าวนี่มันต้องนึ่งให้มันแบบสุกพอประมาณก็ได้นะคะ หรือว่าจะนึ่งให้มันสุกเลยก็ได้ เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องเอาไปนึ่งอีกอยู่ดี แต่งาเราจะต้องคั่วให้มันหอมก่อน ไม่งั้นมันจะไม่หอมงานะคะ มันจะบ่หอมงา มันจะกลายเป็นเหม็นขิวงามากกว่า ได้แล้วเราก็จะมาอบค่ะ หาฝามาปิด หาถุงมาปิดก็ได้ค่ะ ถุงพลาสติกที่มันสามารถคลุมอันนี้ได้นะ หนูแหม่มจะเอาตัวนี้มาคลุม เดี๋ยวขอเคลียร์ออกก่อนนะคะ หวานอร่อย หอมมันมากๆ เราจะมาคลุมไว้แบบเนี้ย คลุมไว้แบบนี้ เพื่อให้ความร้อนของข้าวมันอบ แล้วก็ความร้อนมันจะระอุเฮ็ดให้งา น้ำตาล น้ำอ้อย เออ งา น้ำตาล กะทิ อิหยังซี้มันเข้า ให้มันอยู่ในเนื้อของข้าวเหนียวที่เรา อั่น กำลังร้อนๆอยู่เลย ระอุได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาห่อ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเฮ็ด อ่า ข้าวเหนียวอบงานะคะทุกคน เตรียมเพื่อที่จะทำการห่อขนมในเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูข้าวอบงาของหนูแหม่ม หนูแหม่มก็จะอบแบบนี้ไว้ประมาณสักสองชั่วโมงแล้วหนูแหม่มก็จะมาทำการห่อทายทุกคนรอบค่ำรอบดึกนะคะทุกคน วันนี้หนูแหม่มก็จะมาทำการห่อข้าวต้มขนมค่ะทุกคน เพื่อที่จะเอาไปทำบุญในวันพรุ่งนี้นะคะ วันไหว้พระจันทร์แล้วก็เป็นวันบุญข้าวสากค่ะทุกคน หนูแหม่มก็จะทำการห่อ ทำการห่อเลยวันนี้ ดึกแล้ว ดึกมากแล้วด้วย ใบตอง เราก็จะมาห่อกันเลย กล้วยก็ยังไม่ได้ตัด นี่กล้วย เลือกกล้วยงามๆไว้เพื่อที่จะเอาไว้ไหว้พระ แล้วก็ใส่ผ้าขาวยามเช้า อันเอาเขาเอิ้นหยัง เอาใส่ข้าวสาก แล้วก็เอาใส่ผ้าขาวนะ นี่เอาตัวนี้ไว้ มันจะงามอยู่ ตัวนี้เอาเก็บไว้ ตัวนี้เอาใส่ ตัวนี้สิเอาใส่ขนมข้าวต้ม ข้าวหมก ข้าวอบงา ใส่กล้วยนำมันจะสิหวานหวาน ใส่กล้วยด้วย มันจะได้หวานหวาน กล้วยก็น้อยน้อย ผมบอกทุกคน กล้วยปีนี้โคตรแพง แพงมาก คือแบบนิดหน่อยเองอ่ะทุกคน หวีซ้ำนี่อ่ะ หวีละสามสิบ เนี่ยหนูแหม่มซื้อมานี่
อุ้ย แพงมากเลยปีนี้กล้วยแพง อันร้านใดร้านใดก็มีแต่สี่สิบห้า สี่สิบห้าแหมทุกคน ก็เลยว่าโอ๊ยยังจังแล้วอีกอย่างนะกล้วยมีแต่กล้วยน้อยๆเนาะ กล้วยมีแต่กล้วยน้อยๆนะบ่ได้กล้วยใหญ่เลยนะคือกล้วยมีแต่ลูกเล็กๆอ่ะเหมือนกล้วยอ่อนอ่ะเหมือนกล้วยอ่อนเขาเอามาบ่มแล้วก็เพื่อที่จะเร่งขายให้มันทันข้าวสากอะนะ นี่นี่นี่เฉพาะข้าวสากนะเพื่อมื้อออกพรรษาน่ะจะขนาดใดทุกคนคือกล้วยมันหายากมากช่วงนี้มันไม่มีกล้วยเลยเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วก็ อ่ากล้วยน้ำท่วมหมดเนาะราคากล้วยก็สูง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบห้าบาททุกคนเอ้ยอีพ่ออีแม่กล้วยก็ขี้หายว่าซั่นสี่สิบห้าบาท <laughs> อีพ่ออีแม่กล้วยขี้หายว่าซั่นสี่สิบห้าบาทเบิ่งเบิ่ง แม่สิมาอั่น ห่อข้าวต้มแต่ว่าต้องปอกกล้วยไว้ก่อนเผื่อเวลาเราอันใส่ มันจั่งค่อยสิแบบง่ายๆจั่งซี้นะ กล้วยมีแต่ลูกน้อยน้อยเอาเตาะแอ๊ะแตะ แบบกล้วยอ่อนน่ะนะมันบ่แม่นกล้วยแก่ มันบ่ทันสุกดีซั้นเออก็บ่ค่อยหวานนะ ถ้าแม่นมันสุกแบบธรรมชาติมันจะหวานมากแต่อันนี้มันกล้วยแบบ ยัดเยียดให้สุกจั่งซี้ มีแต่กล้วยอ่อนๆเบิ่งเม็ดก็ยังบ่อันในมันก็ยังบ่ทันเดี๋ยวขอชิมเบิ่งก่อนว่ามันหวานบ่ มันออกฝาดอะมันไม่ค่อยหวานเลย ได้กล้วยแบบไม่ค่อยสุก เท่าไหร่เลยอะกล้วยก็หน่วยน้อยเอาเตาะแอ๊ะแตะ ตอนแรกก็แนมว่านึกแต่ว่าจะเป็นกล้วยไข่ที่ไหนได้มันไม่ใช่มันเป็นกล้วยอ่อน กล้วยอ่อนเขาเก็บมาบ่ม เพื่อให้มันทันขาย เฮ็ดบ่งามดอกค่ะทุกคนเฮ็ดแต่ พอแต่ว่า อั่นให้มันสุกก็พอห่อบ่งาม ห่อธรรมดาบ้านบ้านเรานี่แหละ ไม่มีความสวยงาม <laughs> ในในหมู่หนูแหม่ม <laughs> ส่ำนี้ก็กินได้ตัวนี้เห็นบ่ เท่านี้ก็กินได้ ต้องห่องามหรอก ห่อให้มันสุก อั่น นึ่งให้มันสุกอะ จะเว้าสู่ฟังว่าใบตองเฮ็ดน้อยมาก คือใบตองเราทำแบบ เราบ่ได้คิดว่าจะห่อหลายแต่ว่าแนมเบิ่งข้าวแล้วมันคือจั่งหลายบ่รู้ แนมเบิ่งข้าวแล้วมันคือจั่งหลายบ่รู้ ชาวบ้านเขาห่อแล้วตั้งแต่ เช้าเช้าพู้น หนูแหม่มไปหนูแหม่มก็ยังได้กินข้าวต้มนำเพิ่นเดะขนมข้าวต้มเพิ่นเฮ็ดนะ แต่ว่าเจ้าของคาไปหารายได้ค้าขายเนาะก็เลยมาห่อยามกลางคืนเอาจั่งซี้ค่ะทุกคน มาอยู่เป็นหมู่แหน่เด้อผู้ใดแบบว่าบ่ทันหลับทันนอน ผู้ใดบ่ทันหลับทันนอนก็ได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วได้แล้ว ตั้งใจว่าจะห่อเอาจักประมาณ สิบโคนจั่งซี้นะสิบอันสิบ สิบอัน ก็ น่าจะพอแต่ว่าดูแล้วมันคือสิเกินเพราะว่า ข้าวมันหลาย <laughs> เพราะว่าข้าวมันหลาย นี่เราก็จะใส่ กล้วยลงไปแบบนี้ เดี๋ยวมันสุกหมดแล้วจั่งสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ก็ห่อเพื่อสิแล้วใช้เวลาโดน
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนู ข้าวหมกงา ข้าวอบงา เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะแกะให้ดู อุ้ยฮ้อนมือฮ้อนมือฮ้อนมืออู้ร้อนร้อนมือร้อนมือมากๆเลย ร้อนมือมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ หน้าตาน่ากินบ่ หน้าตาสวยงามน่ากินมากเลย หอมหอมหอมงามาก แล้วก็ไม่ติดตองด้วยนะทุกคนดู สุดยอดไปเลย ใครอยากกินมากินด้วยนะคะ คลิปนี้หนูแหม่มก็พาทุกคนมาทำมากินด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่อยากจะทำตามก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกของวันนี้จนถึงคลิปนี้คลิปสุดท้ายทำตามได้เลยค่ะ เป็นข้าวหมกงา ข้าวอบงา หรือจะแต่จะเรียกนะคะหนูแหม่มก็จะเรียกว่า ข้าวอบงา ข้าวหมกงาของหนูแหม่มนี่แหละ เป็นสูตรที่หนูแหม่มคิดค้นเองแล้วก็ทำเองเลยค่ะ กับมือเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามรับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับหนูแหม่มเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปด้วยข้าวอบงา สวยๆ งามๆ อร่อยๆ เลยแหละ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ